โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาไต่แรงกันต่อเลยนะครับ ผมก็อยู่ Epic 3 5 ดาวนะครับ คือถ้าขึ้นตานี้ก็เป็น Epic 2 แล้วเนาะ อัตรา win rate ผมก็ 76% นะครับ เล่นไปแล้ว 21 แมตช์ครับสำหรับ thamuz ของเรานั่นเองนะครับ เล่นอยู่ตัวเดียวจริงๆไปยาวๆนะครับ ทีมผมก็จะมี thamuz คิมมี่ มาทิส ฟังโก ลาฟาเอลนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะมีฮานาบิ ฮายาบุสะนะครับ อลิส แล้วก็ไทเกียวนานะนะครับ เหมือนไทเกียวเน็ตจะไม่ดีนะครับ ไม่เน็ตไม่ดีมือถือก็ไม่ดีแต่เอฟเฟกของฮานาบินะครับแม่งโชว์แล้ว น่าจะเป็นลูกคนรวย ลูกคนรวยที่หลงมาเล่นกับเราหรือเปล่า ไม่ใช่เล่นกับเราดิ มาตบเรามากกว่านะ มาแล้วไทเกียวเริ่มมาแล้ว ทีมเลนที่ผมน่าจะเจออลิสครับ คนดู น่าจะตัว off ไทเกียวก็ sup ไง งงอะไรเนี่ย <laughs> ฮายาบุสะก็ฟาร์มเนาะ ฮานาบิก็ยิง นั่นเองก็ครบแล้ว โอเคครับ เราก็ไปเลนบนนะครับ คุณดู ชิวๆของเรานั่นเอง เล่นไปเรื่อยไต่ไปเรื่อย สู่จุดสูงสุดของ ID นะครับ ไม่ใช่ว่าของเกมนะ ของแค่ ID เรา ID เราเท่านั้นเอง เดินมาตรงนี้เหมือนเดิมครับ ดักพุ่มดักป่า เผื่อเจอใคร จ้าเอ๋ก็อายิโนโมโตะเลย ข้างกลางก็2แล้ว ไทเกียวมาฟาร์มกับ mage น่าจะเดินเช็คพุ่มไง กลัวโดนเวท เราก็มาเจอกับลิสนะครับ ดูดิแค่ skill เดียวมันก็รอดแล้วเกือบหนึ่งหลอดแล้วอะ <laughs> มันแรงจังวะ รู้สึกเหมือนจะเจอแต่ตัวแพ้ทางนะ อย่างนี้ ขออนุญาตตี ขออนุญาตฟาร์มก่อน จะได้เป็นเศรษฐี เรียบร้อย เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะตายเองว่ะ ชิบหายแล้ว <laughs> จะซีแล้ว จะซีแล้ว โอ้โห โคตรสวย กะจะไปล่าเขาซะหน่อย เฮ้ย คนดูมันเดินเข้าป้อมเลยว่ะ มันหยามหรอ หยามอะไรขนาดนั้นเล่า หยามอะไรขนาดนั้นเล่า คือถ้าเมื่อกี้เขาไม่กด skill นะ คนดูผมว่าผมแบบกงล้ออาจจะไม่ถึงนะ แต่คือเขากดไงมันเลยถึงพอดี โอ้โห อลิสน่าจะมึนอยู่นะครับ ตานี้ <laughs> ผม win แล้ว ตานี้ผมชนะแล้ว ดูจาก offlane แล้ว เดี๋ยวกลับบ้านเติมเลือดก่อนนะครับ รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลย พอเลือดไม่เต็มหลอดอะ แล้วเราก็จะได้มา gank เลนมังกรพอดีด้วยนะครับ เลนเต่าไม่ใช่เลนมังกร ชอบติดคำเดิมก็ไม่เป็นไรครับ ขอแค่คนดูรู้เรื่องก็พอแล้ว คนดูรู้เปล่าไม่รู้ ผมรู้เรื่องดีกว่า <laughs> เอาแค่ผมรู้เรื่องคนเดียวก็น่าจะได้อยู่นะ มาเลยเพื่อน เต่าเกิดแล้วอะ โอ้โห ไม่ไหวนะ คนเดียวไม่ไหวนะ อย่างเงี้ย สวย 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 มันกลับไปแล้ว เดี๋ยวผมดันเลนก่อนดีกว่าวะ จะได้มารอบวกได้เลย มาแล้วทีมเราเริ่มมาแล้ว
Enemy reached level 4.
ได้นะได้นะได้นะ ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ ซ้อนเต่าอยู่ เอาเลยเพื่อน นี่จะไม่มีใครมาลาด สวย
Ally has slain the turtle.
เล่นแบบคนใจเย็นครับต่อให้ skin เราจะไฟก็ตามแต่อลิสดูแล้วไม่น่าจะเย็นนะอลิสน่าจะแบบ ขึงขังอยู่ตอนนี้เพราะว่าโดนไป1-0เฮ้ยตัวนี้ขออะไรบ้างล่ะ เอาอ่ะ สวยผมได้มานี่ ใส่โล่แล้วไงอะ เอาต้านซีซีต้านซีซีแล้วไงต้านซีซีแล้วไงต้านซีซีแล้วไง โคตรเดือดเดือดจัดโอ้โหเข้ามากันเต็มเลยวะถอยก่อน <laughs> มากันเต็มเลย3ตัว เอา เพื่อนไหวเหรอนะ โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดมันเกือบเต็มเลยวะเอาที่เพื่อน <laughs> พระเอกมาตอนจบครับ <laughs> เฮ้ย ป่าแม่งเล่นเป็นว่ะ คือผมคิดว่า3ตัวน่าจะไม่ไหวนะเมื่อกี้ผมเลยเดินถอยไงเดิน safe ก่อน เอาเรื่อง ป่าเราน่าจะ OP อยู่อะ เราก็เดินฟาร์มไปครับฟาร์มแบบไก่กระตากระตาเอ้ย ลองไหมล่ะลองไหมล่ะลองไหมล่ะลองไหมลองไหม ลองไหม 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 แค่หยอกล้อกันเล่น เก่าเต่าเกิดข้างล่างด้วยตานี้ เราก็เคลียร์เลนครับ โอ้โหแต่แบบรู้สึกตึงๆนะ4 นาทีเพิ่งได้ไปแบบ2ตัวเองอะสกอร์อะแล้วมาจากผมด้วย <laughs> มาจากผมก็ป่า ยังดูทิศทางของเกมไม่ออกเลยตอนนี้
Enemy
เอาแล้วบวกได้เพื่อนบวกได้ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โห เอา ไม่มีใครเอา <laughs> หนีกันหมดเลยว่าเจออลิสอะ ให้อลิสมันฟรีไปอะ ฟรีฟรีแบบฟรี skill อะ
Understood.
หลบกันหมด เกรงกลัวดิเกรงกลัวดิ
Our turret has been the turtle.
น่าจะไม่มีใครผมขอยัดป้อมก่อนเลยละกันตอนนี้ จะได้ไปแกงง่ายๆ โอ้มาแล้วมาแล้ว <laughs> ลูกบอลเกนกิโอ้โหไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสอง เฮ้ยเรียกเพื่อนมาเฉย อะไรครับเนี่ยน้องใจเย็นนะ ทีมเราน่าจะได้อยู่ครับข้างล่างเพราะว่าอยู่กับเราสองตัว ห้าวห้าวห้าวโดนกงล้อยังเท่อยู่ มาศึกแย่งปูเสฉวน ไม่ได้วะ สวยเพื่อน เฮ้ย6-2แล้วว่ะเพิ่งเห็น เอาไหมเล่า ไปกลางดีกว่า มาแล้วจ้ะเพื่อนเลิฟ <laughs> ไปไหนไปกันไปไหนไปกันไปไหนไปกัน ไปไหนไปกัน ไปไหนไปกัน มาเพื่อนมา โอ้โหไม่ได้สักตัวเลย ขออนุญาตกลับบอกก่อนนะครับผมไม่ไหว4ตัว
Ally has been slain.
โหแต่ป่าเราไม่ก็ เข้าโคตรสุดอะคือมิดด้ามอะ <laughs> มีอะไรใส่แม่งใส่หมดอะใส่ยับอะ ขอแค่บอกอะแบบใจเกินร้อยอะเฮ้ยโคตรเอาอะป่าเราอะ เอ้ยไม่ทันว่ะ เอาละ เหมือนจะเริ่มเสียเปรียบ ใจเย็นนะเพื่อนพยายามแก๊งอยู่ แต่ลิศมันก็ไม่ได้ไปอ่ะเราก็อยู่ด้วยกันนะเอาจริง ลิศเพื่อน love อ่ะลิศเพื่อน love อยู่ด้วยกันตลอดอ่ะ เอาเปล่าเอาเปล่าเพื่อน โดนดิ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 โดอ่ะเอาเพื่อนแทงให้แทงให้แทงให้ มาดิ โอ้โห มาเล่นบนทีเกมเปลี่ยนอ่ะบอกเลยครับผมช็อตนี้โคตรสวยทีมเราโดนอีกหรือเปล่า ได้อีกหนึ่งไหมไม่ได้มูลาดแมงวาร์ปกลับไปก่อน โอ้โหจบแล้วครับคุณดูทรงนี้ อ่านเกมขาดครับจากการที่ผมเล่นมา100กว่าตาเฮ้ยน่าจะ200แล้วเฮ้ยประมาณ150รวมซีซั่นที่แล้วน่าจะ160 170ทรงนี้คือเกมเราแบบได้เปรียบสูงแล้วน่าจะชนะครับ เป็นไง แค่นี้ก็รู้เรื่องอ่ะ เฮ้ยดันกลางได้เนี่ยได้ป้อมกลางด้วย โอ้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 เฮ้ยทำไมคนยิงสวยอยู่นะ โอ้โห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 งงว่ะงงว่ะ ถอยก่อนดีกว่าเอาไงวะเนี่ย เอา ถอยดีกว่าหลอกล่อหลอกล่อ <laughs> กลับไปฟาร์มดีกว่าคนดูไม่ไหววะ <laughs> งงอ๋อทีมเรามันมาไม่ครบดีกว่าโอ้ติดคืออีก เดี๋ยวปั๊มเลือดก่อนเดี๋ยวค่อยไปใหม่ ไม่น่าไปอวยเลยเมื่อกี้ <laughs> อุตส่าห์พูดว่าทีมเราไหว มาเพื่อนมาเอาใหม่ใหม่ใหม่เมื่อกี้ไปเติมเลือดมาเมื่อกี้ไปเติมเลือดมาขออีกทีขออีกทีขออีกรอบขออีกรอบ เปิดได้เลยนะเปิดได้เลยนะ ไม่มีใครเปิด อ่ะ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 เอาเหรอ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 น้องเออพี่รอจังหวะนี้มานานแล้วพี่รอจังหวะนี้มานานแล้ว <laughs> เขาเรียกว่าล่อเสือออกจากถ้ำครับผมอันนี้ไม่น่าจะใช่เสือนะลูกหมาหรือเปล่า อันนี้น่าจะล่อลูกหมาออกจากถ้ำนะ โอ้ยมันจะมาวะมันจะมาวะเฮ้ยทีมทีมทีมได้ดีด้วย ได้ดีเด้อได้ดีเด้อวิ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  หิวโหดว่ะมาดิ มาดิ มาดิ เออ โอ้โห ไอตัวนั้นหิวยังโหดอ่ะเมื่อกี้เลือดแบบเพิ่มมา100 ล้านเปอร์เซ็นต์อะ ปล่อยแล้วผมว่าดันกลางดีกว่าให้เข้าป้อมไป ติดอะไรวะเนี่ยมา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 สองตัวสองตัวบาทสองตัวบาท โอ้โหเรียบร้อยเลยคลิป <laughs> เหมือนเก่งอะทีมอะ <laughs> เราตามหลอดดีกว่า ธรรมดาครับถ้าเราปล่อยหลอดแล้วคืออัตราชนะเราค่อนข้าง 90% แล้วตอนนี้ โดนทีมเราตบไปเมื่อกี้ก็ยับอะ ถ้าอลิสใช้ไอ้นั่นน่ะผมว่าเนี่ยไอ้ตัวซับตัวเนี้ยโคตรโคตรโหดเลยแม่งฮิวเลือดสวนแบบโคตรแรงอะคือถ้ามันฮิวได้ขนาดนั้นนะผมว่าแบบโอ้โห วิลเลจ วิลเลจอะไรอะ ข้างนู้นเอาผมไม่ลงหรอก เลือดแบบโคตรเยอะอะ แป๊บเดียวเต็มหลอดอะอ้าวได้ด้วย ได้ด้วยก็เอาดิเอาดิเอาดิ ในป้อมแล้วไงใครแคร์เพราะนี่คือนครชัยแอร์ ต้องถอยก่อนครับคนดู <laughs> สวย สวยดิ เกี้ยงบอกเลยว่าเกี้ยงโอ้โหหลอดตาย ยังไงเล่นไปเรื่อยครับ ทรงนี้ครับขึ้น
Our turret is under attack. Our turret has
เฮ้ยป่ามันไม่อยู่นี่หว่าป่าเราก็ตีป้อมแล้วอย่างเงี้ย ป่าไม่อยู่ก็ตีป้อมแล้วเดี๋ยวแทงให้ว่ะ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  ยังไงเรียบร้อยจากการที่ผมบอกแล้วมีประสบการณ์ในการเล่นมาเกือบ200ตาครับผม ถ้าเราทีมผมอเมื่อไหร่เนี่ยชนะเท่านั้นเนี่ย โอ้ย MVP ด้วย <laughs> เล่นตั้งนานไม่เคย M ตานี้ M ว่ะเดินไปเดินมาเนี่ย M ว่ะ งงเลยทีเนี้ย ดาวเด่นประจำโชว์ในแมตช์นี้คุณบรรลุ Q Death Assist 15 ด้วย ธรรมดาที่ไหนก็ โอ้โหไอ้เหี้ย Assist 13 Assist 13 เพิ่งเห็น <laughs> โอ้ยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ